ว่าแซ่บยโสเมืองทองธานี
ยิงข่าวไม่ยั้ง
พลั้งปากไม่หยุด
กับคู่หู
คู่ข่าว ปีที่แล้วก็มีวาทะแห่งปีนะ คนนี้พูดเรื่องปฏิวัติเนี่ยผมไม่ได้เกี่ยวข้อง นี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกคนเดียวใคร
นี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเนี่ยคนเดียว
นี่ไงท่านรองนายกเขาบอกว่าโบ๊ะบะมากกลางสภา
น้อง ถึงเวลาตอนนี้สำคัญมากแล้วนะคะ เราถึงเวลาของดีของเด็ดประจำจังหวัดกันแล้วค่ะ
ค่ะ
วันนี้เป็นจังหวัดทางภาคเหนือตอนล่างนะคะ พูดชื่อใครๆก็ต้องรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายจริง ๆนะคะ น้ำตกทีลอซูคือดังอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ และวันนี้แขกรับเชิญของเรา3ท่านอยู่ในรายการกับเราแล้วนะคะ สวัสดีทั้ง3ท่านค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ะ
ไล่เรียงกันไปเลยนะคะ เริ่มต้นจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากคุณสมชายกิจเจริญรุ่งโรจน์ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็มีคุณณัฐริดามงคลคีรีท่านผู้ประกอบการกาแฟมูเซอร์ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ คุณอัจฉานิ่มทองผู้ประกอบการร้านถั่วแม่ผ่องค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทั้ง3ท่านจะมีของดีจากจังหวัดตากมาฝากเรา
ใช่เลยก่อนอื่นนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณทั้ง3ท่านเลยที่มาเป็นเกียรติกับ
ค่ะ
รายการของเรานะคะ เป็นไงบ้างคะท่านเดินทางมาเหนื่อยไหมคะ
ค่ะ
ไม่เหนื่อยเลยครับเราพร้อมที่จะมาออกรายการเพราะในรายการเนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราอยากต้องการที่ประชาสัมพันธ์ ของดีของจังหวัดตากครับ
ค่ะ น
นี่แล้วอย่างที่เห็นค่ะพี่ชัญญาค่ะของดีของเด็ดวันนี้นะคะ
ี่ ค่ะ
ยกมาเต็มสตูเลยท่านค่ะพอดีว่าหนูอยากรู้มากเลยว่าแต่ละอย่างขอคร่าวๆว่ามีอะไรบ้างคะวันนี้
อ้าว ค่ะ ค่ะ
วันนี้เป็นผลิตภัณฑ์บางส่วนเท่านั้นที่จังหวัดตากร่วมกับทางพี่น้องประชาชนซึ่ง ได้พามานะครับก็จะมีทั้งของใช้แล้วก็ของทานได้แล้วก็ของที่ระลึกในการที่จะเป็นของฝากอย่างเช่นหมอนของชนเผ่าต่างๆลำไยกล้วยหอมน้ำพริกพื้นเมืองกาแฟนะครับซึ่งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอยากจะได้นำเสนอให้ทาง
นี่ ค่ะ นี่ค่ะ นี่กาแฟ ค่ะ
ผู้ชมได้รับทราบครับ
วันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนของเพื่อนๆกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟจังหวัดตากนะคะ
อืม
ก็คือจังหวัดของเราอะค่ะมีพื้นที่อยู่
ค่ะ
9 อำเภอ เกือบประมาณ 6 อำเภอค่ะ ที่เราสามารถปลูกกาแฟได้
อืม
ซึ่งแต่ละดอยเนี่ยนะคะก็จะมีรสชาติแล้วก็กลิ่นที่แตกต่างกันไปตามภูมิประเทศ
ค่ะ
นั้นๆที่ปลูกอะค่ะ โดยวันนี้ฟางขออนุญาตนำเสนอของตัวเองนะคะ
ค่ะ
ของฟางเนี่ยจะมีรสชาติที่เข้มข้นแล้วกลิ่นที่หอมที่เป็นเอกลักษณ์ที่ถ้าใครได้ทานก็จะจำถ้าใครได้ทานหนึ่งครั้งถ้าทานครั้งต่อไปก็จะจำได้ค่ะว่ามาจากที่
นั่นไง
นี่
นี่ค่ะ
นี่อย่าง
ถ้าหนูได้ทานหนูต้องติดใจมากแน่เลย
ใช่
อาจจะเปลี่ยนใจมาทานกาแฟได้ค่ะ
นะคะ อย่างน้องแป้งจะเป็นคนทานชาเพราะว่ายังไม่ได้ทานกาแฟ
ค่ะ อ๋อ
ใช่
มีชาด้วยใช่ไหมคะของดีค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือว่าการแปรรูปกาแฟค่ะ มันจะมี สิ่งที่ต้องทิ้งเช่นเปลือกกาแฟนะคะ
อ๋อ
วันนี้เราเอามาทำเป็นชาค่ะ ซึ่ง
อ๋อ
ในชาเนี้ยค่ะมีสาร antioxidant สูงค่ะ ถือว่าเป็น superfood ตัวหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะชงให้พี่แป้งชิม
นี่ เอาละค่ะไหนๆของดีเมืองตากมาอยู่ในรายการแล้วเราจะชิมกาแฟชงสดๆในรายการเชิญคุณฟางเลยค่ะนี่
ได้เลย
ถ้าเรื่องการชิมบอกเลยหนูต้องไม่พลาดค่ะพี่ชัญญาหนูต้องได้ชิมนะคะ
นะคะ เราจะตามกลิ่นมาค่ะนี่นะคะแค่เปิดแบบว่านี่มาก็
ใช่ตามกลิ่นไป
แม่ได้กลิ่นแล้วอ่ะหอ
ค่ะ
นี่
มมากเลย
วันนี้เอาตัวคั่วอ่อนมานะคะถ้าคั่วเข้มจะกลิ่นแรงกว่านี้ค่ะ
ค่ะ หอมจริง
ค่ะ
อ๋อนี่นะคะ
กลิ่นจะ
ดริปกันสดๆในรายการให้คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะคะนี่
ค่ะ ตัวนี้จะมีความไม่เข้มมากค่ะเหมาะสำหรับผู้หญิงค่ะพอ
ค่ะ
นี่
ทานได้เพราะจะมีรสชาติติดเปรี้ยวนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เหมาะสำหรับเรา
ผู้หญิงสวยๆอย่างเรา
ผู้หญิงเฉย
ใช่
<laughs> เอาละค่ะเติมน้ำร้อนเลยค่ะดริปกันสดๆตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ ได้กลิ่นแล้วนะ
นี่แค่ เนาะแค่กาแฟอย่างเดียวก็หอมแล้วอะ
ใช่ใช่ ค่ะ
นี่โอ้โห อยากให้คุณผู้ชมได้กลิ่นจังเลยอะถ้าทีวีรับกลิ่นได้นะคะตอนนี้จะรู้เลยว่าหอมมากจริงๆค่ะค่ะ
ค่ะ
ได้
คือกาแฟเนี่ยก็จะมีหลากหลายรสแล้วแต่คนชอบถูกไหมคะอันนี้จะเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นคั่วอ่อนแล้วก็จะเป็น
ค่ะ
dry process
ค่ะ
พอเป็น dry process เนี่ยเขาจะมีขั้นตอนในการหมักก่อนจะเอาไปตากอะค่ะทำให้เขาจะมีรสมีกลิ่นที่ซับซ้อนกลิ่นจะมีความหมักผลไม้นิดนึงค่ะ
อ๋อ
นี
fruity fruity หน่อ
่
หน่อยๆใช่ค่ะแล้วก็ระดับการคั่วที่คั่วอ่อนเนี่ยทำให้รสชาติไม่เข้มไม่สตรองเกิน
ยๆค่ะ นี่
ก็ทานง่ายค่ะ
เห็นแล้วอันนี้เป็น
อันนี้เป็น
หอมเลยนะ
ชาเปลือกกาแฟ
ชาเปลือกกาแฟค่ะแต่ว่าเราใส่
นี่
ชาดอกกุหลาบเข้าไปด้วยค่ะ
ค่ะ อุ๊ย
อ่า
ถึงว่าได้กลิ่นแบบว่ากุหลาบกุหลาบนิดหน่อย
เพราะว่า ค่ะ ใช่
นี
ค่ะ
ค่ะ
่
และอีกอันนึงก็
เฮ้ย
ค่ะ
คือตัวชาดอกกาแฟค่ะซึ่งจะเก็บได้ปีละครั้ง
ตรงกลาง
อ่าค่ะ
ค่ะ
น้องแป้ง
พี่ชัญญา มา
มาชิมกัน
เชิญเลยเชิญเลยครับเชิญเลย
นี่นะคะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะ
ถ้าไม่ชิมนี่พลาด
เริ่มต้นจาก ค่ะ
จริงๆหนูก็อยากลองทานนะกาแฟอ่ะ
นี่
หอมมาก
เดี๋ยว
หอมมากหอมมาก
หอมมากเลยค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นชาเปลือกกาแฟนะคะมีรสชาติอมเปรี้ยวอมหวานค่ะ
ไม่ชื่นใจ
อมเปรี้ยวอมหวาน
โดยไม่แต่งรสแต่งกลิ่นนะคะ
ค่ะ
เป็นกลิ่นธรรมชาติเลยค่ะ
นี่
fruity จริงๆ
ค่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย หอมชื่นใจ ของน้องแป้งเป็นชาใช่ไหมคะ
หอม ใช่ค่ะของหนูเป็นชา
อันนี้ชาจากเปลือกกาแฟค่ะ
ต้องชิมแบบว่าต้องมีท่าป่ะเวลาชิมต้องแบบว่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อ นิดนึง
ถ้าสวยค่ะของน้องแป้ง
เอาท่าสวยชิมสวยๆนะ
ถ้าสวยค่ะ นี่นะคะของดีของเราเป็นไงคะ
มันจะมีความอมเปรี้ยวนิดๆใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ชา
ค่ะค่ะ
เดียเดีย
ขอบคุณมากๆเลยนะ
ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คะ หอมชื่นใจไปทั้งสตูแล้วค่ะตอนนี้ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ชาหอมๆแบบนี้กาแฟหอมๆแบบนี้อร่อยๆแบบนี้นะคะหาซื้อได้ที่ไหนบ้างแล้วราคาเท่าไหร่บ้างคะ
นี่
ก็จะมีที่หน้าร้านนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือออนไลน์ก็สั่งซื้อได้แล้วค่ะค่ะ
ค่ะ
ตัวชาซองนี้นะคะโอ้
ค่ะ
ซองละ39 บาทเองค่ะ
อ๋
ค่ะ
นี่
อค่ะกาแฟ
ราคาไม่แพงค่ะกาแฟจะมีขั้นต่ำที่ 250 กรัม160 บาทสำหรับ
นี่ ค่ะ
ค่ะ
เป็นเม็ดค่ะแล้วก็สำหรับบดแล้วก็จะอยู่ที่250 กรัม170 บาทค่ะสำหรับเผื่อใครเอาไปทดลองก่อนค่ะ
อื ม อืม
ต่อไปมาถึงถั่วแปจอเขียวกันบ้างนะคะ
ค่ะ
หนูอ่ะไม่เคยคุ้นชื่ออยากจะรู้มากว่าความหมายของชื่อนี้คืออะไร
ค่ะ
ค่ะ
ไปจอเขียวนะคะ
ค่ะ
มันเป็นภาษาพม่าค่ะ
เอาภาษาพม่า
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเราติดชายแดนพม่า
ค่ะ
แปลว่าถั่วจอแปลว่าทอด เขียวแปลว่าเมล็ดถั่วอ่อนทอดค่ะ สรุปออกมาก็คือแปจอเขียวก็หมายถึง
อ๋อ ค่ะ
เมล็ดถั่วอ่อนทอดที่นำมาวันนี้ก็จะมี4รสชาติค่ะ
ค่ะ
อ๋อมีสี่รสชาติ
ค่ะตัวที่หนึ่งก็คือเราเรียกว่าแปหล่อนะคะแปหล่อนี่จะแข็งมากซึ่ง
ค่ะ อืม
ต้องวัยรุ่นนะคะ
โอ้ยเหรอคะอุ้ยน้องแป้งคะวัยรุ่นวัยรุ่นค่ะ
อ๋อต้องไว้ คือ ต้องเขียนเก่าๆ
ไป
ให้
งั้นจะต้องวัย
หล่อรู้สึก
พี่ชันย่าก่อนเลยไหม
รุ่น
ว่าแปหล่อรู้สึกว่าจะอยู่
พี่ชัญญายังวัยรุ่นอยู่นะคะ
ในกล่องนะคะ
ค่ะ
แปหล่อไม่ได้เอามานะคะอยู่ในกล่องข้างหลังค่ะ
อ๋อตัวนี้
อ๋ออันนี้เป็นถั่วอ่อนทอด
แต่ว่าก็จะมีตัวเด่นนะคะตัวเด่นก็คือแปจอเขียวค่ะ
ค่ะ
แปจอเขียวนี่
อันนี้เป็นวาซาบิ
ค่ะ
จะเป็นถั่วที่เป็นพืช GI ของจังหวัดตากตัวแรกเลยนะคะ
พี่ธัญญา วาซาบิ
ค่ะ
ซึ่งได้รับมาเราจะมีแปจอเขียวแล้วเราก็ยัง นำแปจอเขียวเนี่ยไปปรุงรสชาติเป็นวาซาบิอันนี้ก็ชิมได้นะคะ
อืมอร่อยค่ะ
อันนี้วาซาบิจะเป็นตัวนี้ค่ะตัวล่าสุดนะคะ
วาซาบิอยากจะรู้มากว่าถ้าเกิดว่ามีคนสนใจพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านสนใจอย่างนี้จะหาซื้อได้ที่ไหนคะ
ค่ะ
ต้องร้านแม่พองค่ะ
ขายออนไลน์ด้วยไหม ค่ะ
ค่ะ
ร้านแม่พองที่ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
ค่ะ
สั่งออนไลน์ก็ได้ค่ะ
ราคา ค่ะ
ราคาก็จะมีนี่นะคะ อันนี้เป็นถุงเล็กที่สุดที่
ค่ะ
บรรจุ100 กรัม100 บาท
ถุงทดลองถุงทดลอง
นะคะ ถุงทดลองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งรองลงมาก็จะเป็นเขียวเหลืองเขียวเหลืองอันนี้คัดมาจากตัวนี้นะคะ
ค่ะ
นี่
ก็จะเป็นถุงละ50 บาทค่ะ
และวันนี้ค่ะท่านผู้ว่ามาทั้งทีต้องมีไฮไลท์นะคะท่านผู้ว่ามาพร้อมกับคิวตรงหน้านี้นะคะ
นี่
กล้วยหอมทองพบพระค่ะนี่ไฮไลท์เป็นยังไงคะเด่นยังไงคะ
นี่ ค่ะ
เนื่องจากสภาพพื้นที่ของจังหวัดตากเรามีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 800 ขึ้นไปเนี่ยที่ทำให้การปลูกพืชและดินมีความสมบูรณ์เราได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชหลายตัวตัวหนึ่งนั้นก็คืออยู่ก็คือเป็นกล้วยหอมทองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าจากการปลูกมาประมาณสัก 30 ปีเราประสบความสำเร็จเนื่องจากสภาพพื้นที่ดินที่เหมาะสมตอนนี้เราได้ขึ้นเป็น GI เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้รับการคัดเลือกเป็นพืชอัตลักษณ์หรือผลไม้อัตลักษณ์ในการประชุมเอเปกที่ผ่านมาด้วย
อืม
จะบอกว่ายังไม่หมดอีกนะนอกจากที่พูดมาคือมันเยอะแยะมากแล้วใช่ไหมคะข้างๆหนูเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ยัง
เห็น
ลองดู
ไงคะ
แล้วอยากนอนอยากนอนกอดเลยนี่อันนี้คืออะไรคะท่านขา
นี่ นี่
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าทอของกลุ่มชาติพันธุ์เนื่องจากจังหวัดตากเรามีพื้นที่
ค่ะ
มีกลุ่มชาติพันธุ์หลากหลายนะครับอย่าง
ค่ะ
น้องฟางแต่งตัวนี้ก็เป็นชุดของเผ่าลา
อ่า
สวยจัง
หูหรือมูเซอร์อัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ก็จะเป็นผ้าที่ทางพวกม้งพวกกะเหรี่ยงได้ทอแล้วเราก็มาประยุกต์มาดัดแปลงให้เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะจำหน่ายแล้วก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านในชุมชนครับ
ค่ะโอ้ของดีเย่อะแยะผลไม้นี่จากกล้วยหอมพบพระแล้วยังมี
นี ค่ะ
ยังมีลำไยของเราก็ขึ้นชื่อนะครับคืออยู่ที่อำเภอสามเงากับอำเภอบ้านตากนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์น้ำพริกหลายตัวครับผมคิดว่าไอ้ตัวนี้เด็ดกว่าครับนี่ครับ
ลำไย นะคะ นี่ ค่ะ อ๋อนี่นะคะ ค่ะ นี่
เส้นบุกครับ
ค่ะ
จังหวัดตากเรามีพื้นที่ที่มีสามารถเก็บบุกได้ตามระเบียบกฎหมายนะครับ
อืม
เราผลิตภัณฑ์ได้รับความนาจากทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอุตสาหกรรมจังหวัด ผลิตเส้นบุกในหม้อไฟสามารถเติมน้ำกินหม้อไฟได้เลยครับแต่วันนี้พอดีน้ำร้อนหมดเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทานแล้วก็เลย
อ่า
ทดลองให้ทำไม่ได้
นี่และอย่าลืมไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างฉันแอบไปได้ยินมาแหมชื่อนี้น่ากินจริงๆจริงๆนะคะข้าวเหนียวดำลืมผัวค่ะท่านผู้ว่า
ค่ะ
ครับ
นี่
ไหนเอ่ย
ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวนี้ครับตัวนี้
ค่ะ
คำลืมผัวไม่ใช่กินแล้วเลิกกันนะครับ
นี่
อ๋อ
กินแล้วรักกันขึ้นเนื่องจากว่าประวัติหรือความเป็นมา
ค่ะ
story เขาบอกว่าสามีกับภรรยาหุงข้าวกินแล้วปรากฏกินจนอร่อยลืมผัวทิ้งผัวเลยนะ
อ๋
อ้าวโห
ครับเพราะฉะนั้นแต่ไม่ได้เลิกกันนะครับเขารักกันนอกจากนั้นยังมีหลายตัวอย่างเช่นเรื่องน้ำพริกต่างๆลองไส้เมี่ยงหน่อยไหมครับไส้เมี่ยงไส้เมี่ยงอยากให้ลองไส้เมี่ยงครับ
ออย่างนี้ ค่ะ ค่ะ นี่ของดี ใช่มี
โอ้โห
ไส้เมี่ยงลองไส้เมี่ยงหน่อย
คือ
นี่ผสมก่อนนะคะ
นี่
แล้วเวลาทานคือทานทั้งใบตองนี้เลยนะคะ
ได้ครับได้ครับแล้วใบตองเป็นเดี๋ยวมันสลายในท้องได้เองครับ
อุ๊ยตายแล้ว เดี๋ยวกินจริงนะเนี่ย
ชอบ
เชื่อท่านผู้ว่าแล้วกินจริงๆเลยนะเนี่ย
อืม
นี่นะคะถ้าเขาบอกให้กินทั้งใบตองก็กินได้นะคะจะห่อแล้วกินเลยค่ะถูกไหมคะท่านผู้ว่า
ไม่เป็นไรครับผมเตรียมอุปกรณ์มา
เอาเนอะเอา
อยากโชคดีที่มีช้อนนะขอบพระคุณมากค่ะ คุณผู้ชมกินทั้งใบตองไม่ได้นะคะ
น่ารักจังเลย ค่ะ
เราต้องกินอย่างนี้ค่ะนี่เมี่ยงนะคะ
ต้องทานทั้งไส้เมี่ยงด้วยนะทั้ง
ทานทั้งไส้เมี่ยงนะคะ
แล้วก็ตัวนั้นด้วยครับ
เนี่ยค่ะคือเมี่ยงนะคะอย่ากินทั้งใบตองนะคะไม่ได้ค่ะอย่างนี้นะ
นี่ เป็นยังไงบ้างคะพี่ชัญญา
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
กลมกล่อมมากพูดไม่ได้
ขอบอกเลยว่าในสตูของเราตอนนี้นะ
ค่ะ
ของดีของเด็ดเพียบเลยแต่ยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ว่าเนี่ยฝากจังหวัดตากสักนิดนึงนะคะท่านขา
ค่ะ
จังหวัดตากเป็นจังหวัดเล็กๆทางภาคเหนือนะครับประกอบด้วย9อำเภอทั้ง9อำเภอมีสถานที่ท่องเที่ยวหมดทั้งธรรมชาติแล้วก็ในสิ่งที่สายมูเตลูเนี่ยผมคิดว่าถูกโฉลกมากๆเลยนะครับเรามีวัดวารามซึ่งเป็นขึ้นชื่อพระเจ้าทันใจคดีล่าสุดแล้วมีการก่อสร้างท้าวเวสสุวรรณที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนืออยู่ที่วัดศรีพรเพ็ญที่อำเภอ
อืม
นี่
แม่สอดครับได้ข่าวว่ามี
ค่ะ
สมาชิกของสตูลเนี่ยครับไปถูกลอตเตอรี่แล้วต้องกลับไปแก้บนก็ที่วัดเนี่ยนะครับเพราะ
อ๋
โอ
ฉะนั้นผม้คิดว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันมากล่าวในนี้อาจจะอยากให้พวกเราไปตากมีมากกว่าที่คุณคิดนะครับอยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนได้ไปท่องเที่ยวตากและคุณจะไม่ลืมตากเลยครับขอบคุณครับ
อ ค่ะโอ้ยขอบคุณท่านผู้ว่ามากเลยท่านผู้ว่าแป๊ะนะคะคุณฟางแล้วก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
คุณนิ่ม
ขอบคุณ
มาก
ด้วยค่
ครับขอบคุณครับขอบ
เลยค
ะ
คุณมากๆครับ
่ะ ช่วงหน้าดีกว่านะคะห้ามพลาดเลยค่ะจะพาไปลอดท้องมังกรคู่บริจาคโลงศพและต่อดวงชะตานะคะจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามด้วยนะคะ